ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ไกด์แพทนำบรรยายค่ะ คลิปที่สอง ยังไม่จบมาต่อด้วยคลิปที่สามค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวเอง มาซื้อเอง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะด้านในค่ะตรงนี้จะเป็น
เป็นบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่
บริเวณของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
ต้องการประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมเดินทางมาซื้อเอง
ซึ่งอยู่หน้าอาคารศาลากลางตรงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจอดรถตรงนี้
แต่ว่าคลิปที่สามนี้คุณผู้ชมมาไม่ได้ไกด์แพทจึงได้
หรือว่าเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยนะคะตรงกลางนี้
นำเสนอราคาพร้อมกับพูดคุยกับแม่ค้าคุณผู้ชมสามารถ
แต่ว่าร้อนนิดหนึ่งนะคะก็เลือกเอาค่ะเดี๋ยวแพทย์จะพาชมตลาดนะคะ
ช้อปปิ้งโดยที่ในคลิปนี้จะเป็นคุณยายสมบัติแล้วก็คุณพี่ประยูนค่ะจากอำเภอท่าตูม
เชิญเลยจ้า
เพราะฉะนั้นไปชมกันเลยค่ะอยากอยากได้ผืนไหนสนใจผืนไหน
ค่ะเรามาที่ร้านต่อไปจ้า ซึ่ง
ชมในคลิปกันได้เลยจ้ะ
แม่ค้าบอกว่าเรียกนางกวักมาแล้วกวักมาแล้วกวักกวักก่อนกวักก่อนกวักกวักกวัก อ่าจากอำเภออะไรจ๊ะ
จากท่าตูมจ้ะ
ท่าตูมเอาวันนี้โชว์ลายร้อยดาวยอดฮิตติดชาร์ตเนาะ
จ้า
ผืนนี้สามตะกอใช่ไหมคะ
จ้าสาม
อ่าผืนนี้นะคะเป็นราคาบวกอนุญาเย็บริมประสานงานช่วยเหลือให้นะคะ แม่ค้าบอกว่าตอนนี้เท่านี้นะหนึ่งเก้าห้าศูนย์ค่ะส่งถึงบ้านไกด์แพทย์ช่วยเหลือแต่ว่าคุณผู้ชมต้องติดต่อมานะเพราะว่าพี่อยู่ท่าตูมจากสุรินทร์ประมาณเกือบเจ็ดสิบกิโลเนาะเข้าไปในหมู่บ้านเนาะแกแพทย์ประสานงานให้นะคะผืนนี้เนาะอ่าใครท่านใดสนใจลายร้อยดาวพี่ใส่เอวให้ดูซิไหมคะสี่สิบสี่สิบไหมเนี่ย อ่านี่ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ อ่าต่อไปผืนที่สอง อ่าลายอะไรคะ
ลายดอกมะเขือ
ลายดอกมะเขือแต่ทอเครือสมอเนาะ สวยจนอ่ะ ผืนจริงสวยจนเนี่ยพี่กลางก่อนกลางที่กลางที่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 โต๊ะนี่ก่อน เออเอออย่างนั้นก็ได้เอออย่างนั้นก็ได้ยืนงั้นก็ได้เออสวยจนสีจริงอะค่ะคุณผู้ชม อ่าผืนนี้ก็ให้ราคาเท่ากันค่ะมีใจค่ะเออ ไม่ใช่หรอกค่ะสองพันค่ะพูดเล่นค่ะต่างกันห้าสิบบาททอเครือสมอเอาห้าสิบบาทนิดหนึ่งเนาะ สองพันค่ะผืนนี้ ทอเครือสมอนะคะเอ๊ะไม่ใช่มั้งผิดนะแม่คะบอกราคาผิดหรือเปล่า <laughs> อ่าให้เต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชมสองพันนะคะรวมส่งอาบน้ำยาพ่อแม่ค้าบอกว่าได้แค่อาทิตย์นี้ค่ะอ่าสัปดาห์หน้าค่าผ้าไหมจะราคาดีดขึ้นเหมือนเดิมเนาะทอเครือสมอเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ผ้าหนาๆเนาะ อันนี้ค่ะอ่าให้ชมนะคะมีอะไรนะมีเจือยที่สวยงามเนาะลายดอกมะเขือทอสามตะกอค่ะ อ่าพี่สวมเอวสิเท่าที่ได้อะ เท่าที่ได้นะให้ดูแค่นี้พอ อ่านี้นะคะแม่แม่ค้าสี่สิบสี่สิบอีกแล้วหุ่นมาตรฐานสากล <laughs> ต่อไปเอวนี่ค่ะเอ้ยไม่ใช่ลายสีดำ เป็นลายอะไรคะลายประยุกต์เนาะ
ลายประยุกต์
อ่าอันนี้ก็ราคาพันเก้า ห้าสิบค่ะ ลายประยุกต์ค่ะเพราะว่าอยู่ดีเขาก็อยากแกะลายเนาะแต่ว่ามีเชิงด้านล่างสวยนะคะแต่บางบางท่านที่ชอบแบบนี้เนาะ อ่าโอเคมีอะไรนำเสนอไหมผืนไหนอีกอ๋อลายน้ำไหลเนาะน้องแพทขอดูลายน้ำไหลหน่อย ราคาเท่ากันไหม
จ้ะ
อ่ะมาดูลายน้ำไหลเนาะ อ่ะให้ดูระหว่างที่แม่แม่ค้ากำลังกางคุณผู้ชมอยากได้ผืนไหนก็ดูนะคะจากพี่ชื่ออะไรนะ
ประยูน
พี่ประยูนอ่ะร้านพี่ประยูนนะคะอ่ะอันนี้ลายน้ำไหลค่ะ น้ำไหลนี่จะคลาสสิกกว่าเขานะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแพทโค้ดก่อน ไปของร้านพี่ประยูนนะคะเป็นลายน้ำไหลค่ะที่สีสัน อ่าคลาสสิกนะคะอ่าผืนนี้พิเศษค่ะ ยังอยู่ในราคาที่คุณผู้ชมได้อยู่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ อ่าสวยค่ะสวยเดี๋ยวแพทไล่ให้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ พร้อมอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งนะคะเพราะว่าไม่ใช่ราคาแบบยังไม่ทำอะไรนะคืออาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งก็ต้องเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะช่วยคุณผู้ชมช่วยแม่ค้าด้วยแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนผ้าไหมสุรินทร์เนาะอ่ะพี่พี่พี่ไปที่นี่เลยก็ได้ค่ะบอกลายน้องแพทก่อนค่ะสามตะกอเนาะ
ค่ะ
ลายอะไรคะ ลายดอกกระเจียวไม่ใช่
อันนี้ดอกกระเจียว
เอาดอกกระเจียวสีนี้ต่อไป
อะไรอะไร
ลายอะไรคะประยุกต์
ค่ะ เอาไปยุกอะไรนะคะ
ประยุกต์เนาะอันนี้เป็นช้าง
ป่าราชา
ช้าง
อันนี้ลำเทียน
นี่ร้านลายลายลำเทียนเนาะอันนี้สามตะกอหมดเนาะ
จากสามตะกอ
อ่าสามตะกอ
อันนี้ก็ประยุกต์
อ่าประยุกต์อ่าต่อไปสีสีออกแดงแดงเอ้ยสีออกส้มๆลาย ลายอะไรคะนาคีบอก
นาคีนะนี่นาคี
นาคีสีส้มนะคะอ่าสนใจบางคนชอบสีสันเนาะแล้วก็เหลืองเขียวเนาะลายอะไรคะ
อันนี้ก็ประยุกต์เหมือนกันแหละ
ลายอะไร ประยุกต์เนาะแล้วแต่คุณจะทออีกเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมก็ดูนะคะว่าผ้าไหมเยอะจริงร้อยสี่พันลายเนาะร้านพี่ประยูนนะคะจากอำเภอท่าตูมนะคะมากมายชมยังไงก็ไม่หมดนะคะคุณผู้ชม เยอะมากมายอันนี้ลายน้ำไหลนี่เหมือนกันไหมอีกผืน ให้คุณผู้ชมดูค่ะเผื่อคุณผู้ชมสนใจลายน้ำไหลอ่ะให้ราคาเท่ากันนะคะ อ่าลายน้ำไหลนี่ค่ะ อ๋ออันนี้ก็สวยน้ำไหลนี่ก็สวยค่ะ อ่าน้ำไหลนี่ก็สวยนะคะ เออค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย น้ำไหลนี่ก็สวยจ้า นี่เลยนะคะสวยงามอลังการสีจริงแบบนี้เลยค่ะ ลายน้ำไหลก็คือเอาเอาหัวหมี่เนาะ มารวมกันแล้วมาทอเอาใส่ที่เอวเขาดูหน่อยสิแป๊บหนึ่ง อ่าเชิงล่างอันนี้เชิงล่างดูเอวแม่ค้าก่อนนะแม่แม่ค้าใส่เอวแป๊บหนึ่ง แม่ค้าที่นี่เขาจะหุ่นมาตรฐานนะคะ
คุณมาตรฐาน
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะอ่าช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะให้คนมาช็อปบ้านเรานี่ค่ะสนใจลายนี่คือลายอะไรคะ นี่อ่ะพี่พี่พี่คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะอ่ะขอดูลำเทียนนี่หน่อยค่ะ
แต่อันนี้สีสีน้ำเงิน
อ่ะขอดูลำเทียนแดงกับดำให้คุณผู้ชมดูหน่อย อ่ะกลางเลยค่ะกลางยกเหมือนเหมือนที่พี่ถือเมื่อกี้ค่ะ ยกเลย น่ารักค่ะ เผื่อมีบุคคลสนใจค่ะ อ่ะกลางเลยค่ะ กลางเลย โอ้สีสวยเนาะ สีสดค่ะอ่ะขอดูสีชมพูหน่อยอ่ะ ลำเทียนนะคะ ย้อมสีเคมีสามตะกอนะคะ อ่ะ โอเค โอ้สีชมพูคนที่ชอบสีชมพูเลยนะงานนี้ อ่าสวยนะคะโอเคขอบคุณนะคะพี่อ่าหนูประชาสัมพันธ์ให้เนาะ อ่า นี่เป็นผ้าคลุมไหล่ นะคะนี่ค่ะร้านอยู่ตรงนี้นะคะมาหัวมุมนี้เรามาจากท้ายก่อนเนาะ เราจะมาไลฟ์มาท้ายก่อน เดี๋ยวนะคะอ่า นี่ค่ะผ้าไหมร้อยสีพันลาย ถ้าอยากได้ผืนไหนก็ นะคะดูกัน สวัสดีค่ะ อ่ะ เขาชมกันอยู่นะคะเราจะออกจากตรงนี้ก่อนเนาะ ให้เขาขายได้กันก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวนะคะ มาตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ามามา present หน่อยเร็วอยากโชว์ไหนเร็ว ร้อยดาวค่ะขอดูร้อยดาวหน่อย มาร้านต่อไปสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีคนชมด้วย
จ้าสวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้สวัสดีคนชมด้วยอ่าสวัสดีคนชมทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า
คุณยายจากอำเภอ
จากท่าตูม
อ่าคุณยายนำสินค้าจากท่าตูมมาขายหลายเจ้าเอ้ยจากหลายหมู่บ้านเนาะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวน้องแพทย์ให้คุณยายช่วยโปรโมทเนาะ
อันนี้ของโอท็อปจ้า
เนี่ยค่ะหนูเห็นเนี่ยค่ะผ้าคลุมไหล่อ่ะ
จ้า
สวยไหมยายขอดูหน่อย ค่ะ อันนี้ท่านใครอยากได้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ย้อมสีเคมีเนาะ
จ้า
ทอยกดอกใช่ไหม
จ้า
เป็นลายเม็ดพริกไทยบอกยายมาใกล้ๆหน่อยเร็ว
จ้าลายพริกไทย
อ๋อยาวสองเมตรเนาะ
จ้า
อ่าสีดำนะคะ ผืนนี้นะคะ
ลายลูกแก้วก็มีค่ะ
เท่ากับทั่วไปก็คือราคาอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวคนละอย่างอันนี้ให้พิเศษค่ะคุณผู้ชมอยากได้ให้ราคาหนึ่งพันใครสนใจนะ
จ้า
ถ้าคุณยายไม่มีเบอร์แต่แพทย์จะแคปหน้าคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วเสาร์หน้ามาคุยกันนะยังอยู่หรือเปล่าเนาะอ่ะคุณยายพาหนูช้อปปิ้งหน่อยค่ะ อันนี้เป็นลายอะไรคะอ๋อร้อยดาวคุณยายกลางหน่อยเร็วคุณยายยาวคุณยายพูดได้ว่าช่วยซื้อคุณยายด้วย
จ้าช่วยซื้อยายด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคอันนี้เป็นลายร้อยดาวเนาะ
จ้า
อ่าโอเคสวยนี่ค่ะ สวยๆเนาะอ่า โอเค อ่าคุณยายขายพันเก้าห้าสิบแต่ว่ายังไม่ส่งนะคะถ้าส่งก็สักห้าสิบบาทไกด์แพทจะส่งให้คุณยายเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากอาบน้ำยาก็มาทักเพราะว่าคุณยายว่าเนื้อผ้าดีเนาะคุณยายเอามาใกล้ๆหนูชมหน่อยว่าราคาผ้าไหมอ่ะ
จ้า
มันเป็นราคาแบบนี้เนาะ หนูจับเนาะอ่าทอแน่นค่ะ เนาะนี่แน่นนะ โอเคจากท่าตูมนะยายเนาะ
จ้า
อ่าผืนที่หนึ่งคุณยายไม่มีเบอร์โทรไกด์แพทจะช่วยเหลือมาค่ะอันนี้ผืนที่สองค่ะคุณยาย อันนี้อะไรคะ ลายนาง
อันนี้ลายนางสนมนางสนม
เหมือนนางงามเนาะอ๋อนางสนมบอก เออนางสนมเก๋มากเลยผืนนี้ อ่ะกลางก่อนคุณยายยืนกลางถ้าคุณยายอยากขายได้อยากให้คุณผู้ชมเมตตาคุณยายเนาะเดี๋ยวน้าแพทไล่ให้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ โอ้สวย พันอ่าผืนนี้คุณยายให้นะคะพันเก้าห้าสิบ นะคะถ้าส่งอีกห้าสิบบาท เพราะว่าเนื้อผ้าแน่นๆนะคะถ้ายังถ้าต้องการอาบน้ำยาอย่าลืมบอกไกด์แพทไกด์แพทจะไปเสริมบริการให้ขอขอดูหน่อยค่ะ
จ้า
คุณยายบอกว่าผ้ามันเนื้อแน่นนะคะ สามตะกอมีหลายแบบใช่ไหมคุณยาย
จ้าจ้า
บางทีเนื้อหนาเนื้อบางเนาะคุณยายจับให้น้องแพทดูค่ะ
จ้า
นี่นะคะ ปกติเราขายกัน สองพันหนึ่งร้อย สองพันสามร้อย ตอนนี้เราไม่ขายเลยค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดต่อมาได้นะคะ
จ้าจ้าจ้า
อ่าประสานงานจะให้คุณยายช่วยเหลือคุณยายเนาะ
จ้า
อ่าต่อไปผืนที่สาม เป็นลาย คนที่ชอบสีม่วงนะยายเนาะ อ่า
อันนี้ลายประตูวังจ้า
สีม่วง อ๋อประตูวังประตูวังคนที่ชอบสีม่วงเนาะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงคุณนุชโลขอไล่ก่อน เป็นราคาเท่ากันนะคะพันเก้าห้าสิบค่าส่งก็คือห้าสิบบาท นะคะถ้าอาบน้ำยาเย็บดิบก็เพิ่มข้อคุยกับไกด์แพทย์ว่าไกด์แพทย์จะนำไปอาบน้ำยาให้แต่ถ้าไม่ต้องการอะไรก็พันเก้าห้าสิบพร้อมส่งห้าสิบบาทนะคะแพทย์จะช่วยเหลือคุณยายเนาะ
จ้า
อ่าเนื้อผ้าแน่นๆนะจับดูเดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่ายี่จริงบ่ สามตะกอนะคะนี่ นะคะแน่นค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์แท้ทอมือนะคะบางท่านถามว่าไหมบ้านไหมไหมบ้านเส้นพุ่งอยู่แล้วเนาะคุณยายเส้นยืนต้องใช้ไหมจุนในการทอเพราะว่าเส้นยืนถ้าใช้ไหมบ้านปัจจุบันมันทอยาก
จ้า จ้า
นะคะและเป็นตามคุณราคาของผ้าไหมเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทราบดีนะคะไกด์แพทย์จะบอกภาพรวมเนาะและผืนสุดท้ายของคุณยายแพทย์จะช่วยโปรโมทให้นะคะ
จ้า อันนี้เป็นลายนางงาม
อ๋อลายนางงามสีคนที่ชอบสีสดใสเนาะยายเนาะอ่า ราคาเท่ากันไหม
จ้า
อ่าเท่ากันนะคะ โอเคอ่ะชมกันเลยนะคะ สวยมากเลยมากเป็นมันวาวนี่คือคุณสมบัติพิเศษของผ้าไหมนะ จะมันวาว นี่ค่ะหนาค่ะเพราะฉะนั้นสนใจนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ อ่าขอบคุณคุณยายนะคะคุณยายมีอะไรนำเสนอตรงนี้อีกอ่ามองไปที่ตรงนี้นะเผื่อบางคนช้าๆแคปหน้าจอ ดึงลายแปลกๆมา ลายไหนแปลกๆลายไหนที่ไม่ค่อยเห็นเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น
อันนี้เขาเรียกลายดอกกระเจียว
อ่าดอกกระเจียวอ่ะ อ่ะโชว์ดอกกระเจียวคุณยายสิอ่ะ กระเจียวคุณยายสดเนาะ อ๋อ โอเค สวยนะคะ
จะให้ดูใน
อ้าวราคาเท่ากันนะคุณยายบอกถ้าสนใจก็มาทักนะน้องแพทไม่มีเบอร์คุณยายแต่ถ้าเสาร์หน้าแคปหน้าจอมาบอกว่าคุณยายชื่ออะไรนะ
สมบัติหน้าแสง
คุณยายสมบัตินะอ่าใกล้ๆก็จะมาตามหาคุณยายสมบัตินะคะ
จ้า อันนี้เขาเรียกทางด่วน
อ๋อนี่ทางด่วน
จ้า
ทางด่วนนี่สีนี่สวยเนาะ เออทางด่วนนี่ทางด่วนสวยสวยกว่าเขาเลยยายสูงสูงเลย โอเค อ่ะสวยๆเนาะ ผืนนี้คุณยายบอกว่าอยากขายนะคะ ก็รวมกันเป็นพันเก้ารวมส่งค่ะไกด์แพทเลยคำนวณให้คุณยายเดี๋ยวคุณยายตกเลขค่ะเนาะผืนนี้คุณยายอยากขายเลย
จ้า
คือพันเก้ารวมส่งนะคะ
จ้า
แต่ต้องการอาบน้ำยาเย็บริมบอกไกด์แพทว่าไกด์แพทไม่ค่อยเห็นลายทางด่วนที่สวยแบบนี้นะเนาะคุณยายเนาะหนูน้องแพทขอจับจับ
จ้า
ไหนอ่าอู้หนาจน นี่ทอฟืมห้าสิบแม่ แน่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้เนาะ
จ้าจ้า
อ่าติดต่อมาได้นะคะคุณยายสมบัติไกด์แพทย์จะ จำไว้เพราะคุณยายไม่มีเบอร์โทรนะคะคุณยายเป็นคนรุ่นเก่า <laughs> ไม่ใช้โทรศัพท์เลยอันนี้ลายอะไรคุณยายบอกผืนนี้หน่อยสิสวยนี่
อันนี้เขาเรียกลายเชิง
เออเก๋ดีอ่ะกลางหน่อยค่ะกลางกลาง
อันนี้เป็นหางกระรอกหางหลายเชิงจ้ะ
อ๋อเหรอ สวยเนาะมีเชิงด้วยอ่ะคุณยายกลางคุณผู้ชมดูสีมันวาวเลยผืนนี้โอ้โห สวยเลยค่ะ ลายนี้คุณยายบอกว่า พันห้าจ้าพันห้านะถ้าค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทคุณผู้ชมอยากได้ก็ทักไกด์แพทมานะจ๊ะถ้าต้องการอาบน้ำยาเย็บริมก็บอกไกด์แพทได้คุณยายนึกถึงสองเมตรไหมนี่
ถึงค่ะ
โอเคสวยเนาะยายนุ่งสปอร์ตให้หนูดูหน่อยสิว่ายายประยูนประยงบอก
สมบัติ
สมบัติยายนุ่งละออไหม โอเคคุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบห้า
อ่าบอกคุณผู้ชมช่วยซื้อคุณยายหน่อยค่ะพูดเลย
ช่วยซื้อคุณยายหน่อยค่ะยายอายุหกสิบห้าปีค่ะ
อ่าโอเคอันคุณยายโชว์ข้างหลังมาดึงมาผืนข้างหลังมาดึงมาเฉยๆใส่ไม้แขวนมาถ้าคุณผู้ชมชอบเขาจะแคปหน้าจอมาเอง อ่ายายดึงที่ว่ายายอยากขายผืนไหนยายดึงมา อ่ามาอีกอันนี้ลายอะไร
โอ้อันนี้จะลายโคมไฟ
อ่ากล้อง อ่าเปิดเลยเปิดเลย อ่าอยากขาย ให้นำเสนออีกอ่าช่วยคุณยาย ผืนนี้นะคะเป็นลายอะไรคะคุณยาย
เป็นลาย โคมไฟจ้ะ
ลายโคมไฟอ่าผืนนี้พันเก้าห้าสิบส่งอีกห้าสิบบาทสวยมากเลย นะคะสวยจริงๆสีมันออกอะไรนะอ่าไอเม็ดมะขามเนาะ
ออกเม็ดมะขาม
อ่าผืนนี้สวยนะคะคุณยายขายแบบ บอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะได้เปรียบเนาะเดี๋ยวผ้าไหมขึ้นในสัปดาห์ต่อไปเนาะ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวก็
ทลายจริงจีเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ขึ้นนะ
ขึ้นนะเดี๋ยวไม่ทันเนาะ
ถ้าออกพรรษาไปก็
เนาะแต่ผืนนี้สวยมากเลยอ่าทักมาอีกนะคะ
ขึ้นอยู่แล้วทุกวันนี้จ้ะ จ้ะ
อ่าให้คุณชายคุณยายมีอะไรไหม อ่ามาแพทให้เวลาคุณยายหน่อยอ่าคุณยายอยากขายอ่ะแพทช่วยเหลือคุณยายค่ะอ่ะระหว่างคุณยายลื้อมาเนาะแพทให้ชมผ้าไหม ร้อยสีพันลายเยอะแยะค่ะ
อันนี้ที่เรียก
อัน
ลายรวงข้าว
อ่าลายรวงข้าวมาอ่ะโอเค ลายรวงข้าวนี้ โอ้มีเชิงล่างเชิงบนสวยจน นี่สีแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะโอเค เดี๋ยวแพทซูมนะ อันนี้คุณยายก็ให้ราคาเท่ากันเป็นพันเก้าห้าสิบถ้าส่งก็ห้าสิบบาทแพทจะเอาไปส่งให้นะเพราะเดี๋ยวคุณยายมาหาหนูวันเสาร์หน้าเนาะ
จ้ะ
อ่าแล้วคุณยายก็ เอามาส่งถ้าคุณผู้ชมอยากอาบน้ำยาเย็บริมก็ค่อยว่ากันนะนี่คือไกด์แพทช่วยเหลือคุณยายเนาะถ้าคุณยายมีอะไรสื่อสารได้เลยค่ะมีอะไรเสริมอีกไหมให้อีกหนึ่งสองผืนอะให้อีกสองผืนเร็ว อ่ะมา นั่นนะอยู่ในเก้นะอยู่ในเก้อะค่ะ มีอีกไหม อ่า นี่นะคะ
อันนี้เขาเรียกลายดอกมะเขือ
มะเขือมีกันเยอะแล้ว
อือ
เอาครามเคมีมาครามเคมี ครามเคมีมาอ่า ครามเคมีทั้งสองอันเลยอ่ะ
อันนี้เต่าน้อย
อันนี้ลายเต่าน้อยเอาวางลงค่ะกลางให้คุณผู้ชมเห็นเลยกลางเหมือนที่คุณยายกลางเมื่อเมื่อกี้ค่ะ อ่า อันนี้คุณยายให้ราคาแบบเบาๆนะคะช่วงนี้โควิดนะคะ พันเก้าห้าสิบส่งอีกห้าสิบบาทนะคะเป็นสองพันเนาะถ้ายังไงลดได้เดี๋ยวค่อยคุยกันเพราะตอนนี้แกแพทเช็คราคาคร่าวๆก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ อ่าเป็นย้อมสีเลียนแบบคลามเนาะ
จ้า
เป็นลายเต่าน้อยมีเชิงล่างบายสีเนาะสีจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมที่แพทยืนอยู่จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่าแล้วขอดูผืนสุดท้ายที่เป็นคลามเคมีค่ะที่มีเชิงบายสีอีกตัวหนึ่งค่ะไอ้ผืนหนึ่งค่ะ อ่านั่นแหละค่ะ คุณยายอยากขายผ่านออนไลน์คุณยายต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ น้องแพทจะช่วยนะคะ อ่าผืนนี้เป็นลายอะไรคะคุณยาย
ลายไอ้ โคมไฟ
โคมเจ็ด โคมเจ็ดไหมเนี่ย
โคมไฟ
โคมไฟผมไม่ใช่โคมเจ็ดบ่
จ้ะมันจะคล้ายกัน
อ่ะ อันนี้ครบสองเมตรไหม
สองเม็ดแหละจ้ะ
อ่าผืนนี้ก็คือสองพันค่ะ คุณผู้ชมคะต้องรีบซื้อนะคะ
ยายอันแจกยายลกยังไง
สองพันรวมส่งนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบจ้ะ อันนี้นะจ้า
โอเคนะคะขอบคุณคุณยายนะคะเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้เนาะ
จ้า
ขายดีๆนะคะ
จ้า
อ่าบอกคุณผู้ชมช่วยซื้อยายหน่อยจ้า
จ้าช่วยซื้อใหญ่หน่อยค่ะ
ยายยายสมบัติเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแพทย์ประชาสัมพันธ์ให้นะคะเดี๋ยวคนมาซื้อเยอะแล้วเดี๋ยวไปก่อนเด้อ
อ่ะอ่ะชมเพลินใช่ไหมคะ ยังไม่จบค่ะ ชมกันในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปที่ สี่ กันเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพทถ่ายทำมาอย่างหลายมุมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกดถูกใจเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนพี่ประยูนแล้วก็คุณยายสมบัติด้วยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเป็นกำลังใจโดยการรับชมในคลิปไกด์แพทแล้วก็แคปหน้าจอถ้าอยากได้ผืนไหนสวัสดีค่ะ